ป้าจ๋าแม่จ๋า อันนี้ยายพินจะมาเสนอไม้ตัวใหม่นะ วันนี้รับน้องใหม่เข้าสวนจ้ะ คาราเมลมาเบิลหรือว่า พินนาคจ้ะ คาราเมลบาบาเบิลหรือพินนาคไม่ใช่ยายพินนะ ชื่อพินนาคแต่ยายพินเป็นเจ้าของจ้ะ เห็นไหม เห็นแล้วอยู่นะแล้วตอนนี้มันมันมีอ่ะที่คล้ายกันเนี่ยตอนแรกยายพินก็ไม่รู้หรอกไปเจอในตลาดบอกลูกชายโหยตัวนี้พินนาคแกทำไมถูกจังเลย ยายพินเหมาเป็นตัวเดียวกันเลยนะพินนาคกับใบเลื่อยด่างเนี่ย อันนี้ฟิโลใบเลื่อยเนาะ ข้อแตกต่างมันไม่เหมือนกันตรงไหนเหรอมันต่างกันตรงราคาจ้ะ อันนี้ราคาหลักร้อยอันนี้ราคาหลักหมื่นจ้ะ อันนี้เราซื้อมาเท่าไหร่อะพันหนึ่งป่ะ
พันหนึ่งเขาแบ่งปันเป็นไม้แบ่งปัน
แบ่งปันมาพันหนึ่ง
แต่มันใหญ่กว่านี้นะตัดมาแล้ว
อันเนี้ย
ตัดมาแล้ว
อันเนี้ยพันหนึ่งอันนี้แบ่งปันมาหนึ่งพันซื้อมาไม้มิตรภาพอะจ้ะ
แต่มันมีหลายใบวันนี้นะตอนแรก
ที่เวลาเรา ฮะ
มันมีหลายใบวันนี้
อ่าและอันนี้อันนี้คาราเมลมาเบิ้ลนี่ก็ <laughs> ราคาหลายหมื่นจ้ะ ราคาหลายหมื่นสมัยก่อนเนี่ยเขานับกันเป็นใบนะใบละเท่าไหร่ใบหนึ่งเป็นแสนเนาะเมื่อสมัยเดิมใบห้าหมื่นสี่ห้าหมื่น
ห้าหมื่นหกหมื่น
ห้าหมื่นหกหมื่นแต่ว่าเขาจะไม่ค่อยขายใบเดียวเขาจะตัดคู่อย่างเงี้ยเขาบอกว่าการตัดไม้ใบเดียวมันจะเสี่ยงตายจ้ะอันนี้ก็สองใบนะ แต่ก็ราคาไม่เท่าไหร่หรอกจ้ะ แต่ว่าอันเนี้ยน้อง ถอดยอดมาแล้วนะไม่ใช่ตัดสดนะราคาเนี้ยเนี่ยเห็นไหม
ดูที่มากมันจะโดน
ไม่ได้โดนตา
มันมีตาล่างตาหน้าผุด
อ๋อตารางมันมีอีกเนี่ย แล้ววิธีการเนี่ยเราซื้อมาแล้วเรากระถางอย่างนี้เล็กไปเราต้องเปลี่ยนกระถางใหม่จ้ะ กระถางนี้เล็กไปมันเต็มกระถางแล้วนะ
ที่เปลี่ยนไปรอบมันเล็กเกิน
เล็กเกินเปลี่ยนเป็นรอบหนึ่งละ ค่อยๆค่อยๆค่อยๆเวลาทำต้องเขมวหายใจเลยเพราะว่ากลัวกระเทือนสะเทือนรากแล้วเดี๋ยวเขายุบจ้ะ
ยกต้นมันสูงนะ ยกสูงสูงนะ
มีสองตาแล้วเนี่ยถ้าตัดสองยอดนี่คือมีสองตาสองก้านนี่คือมีสองตานี่ตาหนึ่งเนี่ย ปลาหล่อมปลาแหลมและอันนี้อีกตาหนึ่ง นี่จ้ะ อุปกรณ์การปลูกมีอะไร นี่จ้ะ เวอร์มิคูไลท์แล้วก็เพอร์ไลท์จ้ะ นี่หินภูเขาไฟหมดเลยไม่ได้ใส่
หลังมะพร้าว
เดี๋ยวรอภูเขาไฟระเบิดรอบใหม่ก่อนแล้วเราก็จะไปเก็บมาใส่กันจ้ะ อีกประมาณสัก ไม่เท่าไรแล้วจ้ะเงินเดือนออกก่อนนะจ๊ะ หรือไม่งั้นก็ ปล่อยไม้ตัวอื่นได้แล้วค่อยไปซื้อภูเขาไฟเพิ่มแล้วก็ใส่ใบกำปูด้วยนิดหน่อย กาบมะพร้าวสับ ไม้ตัวนี้ไม่ชอบน้ำมากนะจ๊ะอย่าใส่แฉะนะ ใส่น้ำได้แต่อย่าใส่แฉะใส่แฉะแล้วน้องไม่ค่อยชอบน้ำมากไม้ตระกูลเนี้ยเป็นไม้โตช้าจ้ะ ไม้หาไม่ยากจ้ะถ้ามีตังค์ซื้อจ้ะ ยายพินก็เพิ่งจะมามีครอบครองกับเขาในวันนี้แหละเมื่อก่อนไม้แพงจับต้องไม่ได้จ้ะแล้วใครบอกว่าไม้ถูกไม้อย่างงู้นไม้อย่างนี้ไม้อย่างนั้นไม้แพงให้รีบขายจ้ะสำหรับคนทำไม้นะ หลักสูตรของยายพินเลยนะไม้แพงให้รีบขายไม้ถูกให้รีบซื้อ เพราะว่าถ้าเรารอไม้แพงแล้วเราจะไม่มีตังค์ซื้อจ้ะ เห็นไหม แค่นี้แหละจ้ะไม่ต้องไปกดให้เขาแน่นนะเดี๋ยวตาเขานั่นจ้ะ ตาเขาช้ำเสร็จแล้วเราก็น้ำยาเร่งราก ลด อีกประมาณไม่เท่าไรจ้ะสักประมาณ สักเดือนนึงเราก็ตัดแยกได้แล้วตัดหน่อแยกได้แล้วเห็นไหมเนี่ย สวยงามตามท้องเรื่องนะ ขอโทรศัพท์ให้ยายพิน ดูกันให้ชัดๆดูกันให้ใกล้ๆพินนาคลักษณะพินนาคพินนาคหรือไอ้ คาราเมลคาราเมล marble เนี่ยเห็นไหม marble แปลว่าหินอ่อนคาราเมลแปลว่าน้ำเชื่อมแล้วป่ะยายพินก็ยังไม่เข้าใจ
น้ำเชื่อมฝรั่งอะนะ
น้ำเชื่อมฝรั่งคาราเมลฝรั่งนี่ไง อย่างเงี้ยเขาเรียกลายอะไรนะ
บ้านเรา นะไอ้ นี่ก็เตรียมเตรียมลายเป็นเต็มไง
ลายอะไรก็ไม่รู้ยายพินก็เรียกไม่ถูกหรอกนะ เนี่ย เนี่ยเห็นไหม ถ้าเรามองด้านหน้าถ้าเราไม่สังเกตอะถ้าโง่โง่เง่าเง่าอย่างยายพินนี่ก็คิดอย่างเดียวเลยว่าเออนี่นี่แหละ พินนาคอันนี้ก็พินนาคแต่ลักษณะใบจะเหมือนกันจ้ะ แต่ว่าเนี่ยจึ๊กจึ๊กจักจักเหมือนกันแต่ว่าพินนาค
พอใหญ่แล้วมันใหญ่เยอะไหม
อ่า ที่เราเห็นนะใบยาวเป็นเกินนั่นเลยเนาะเป็นเกือบเม็ดเลยเนาะ
ยาวเยอะ
ยาวเยอะ ถ้าถามว่าเลี้ยงเลี้ยงไอ้ไม้ฟิโลเนี่ย ราคามันจะตกไหมยายพินว่าราคาก็ไม่ตกนะยายพินเคยเลี้ยงมา พวกมาเบิลอีอะไรต่ออะไรเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันก็พอได้แต่มันเป็นไม้โตช้าจ้ะ เหมือนประกายดาวเนี่ย ประกายดาวอีก คนเลี้ยงไม้จะไม่เข้าใจคำว่าเลี้ยงไม้จะเลี้ยงไม้อะไรดีราคาจะถูกมันจะแพงไหมอะไรไหม ถ้าเราเลี้ยงไม้โตไวขยายไวอ่ะมันก็ตลาดมันก็จะตันไวจ้ะแต่ถ้าเกิดเราเลี้ยงไม้โตช้าเนี่ย เลี้ยงไม้โตช้าตลาดจะขึ้นช้าลงช้าจ้ะไม้แบบว่า ไปช้าๆค่อยๆก้าวอ่ะ เนาะ เนี่ย แล้วมีอะไรอีกแล้วบ้านยายพินมีหลายตัวนะแต่เห็นขาวๆนะเห็นไหมอีนนราชินีหินอ่อนน่ะ ภูราชินีหินอ่อนเรามาเลี้ยงดีๆก็สวยจ้ะเดี๋ยวยายพินพาไปดูใกล้ๆมีเพื่อนๆ
สวยพอกับมอนเลยไหมล่ะ สวยก็มอน
<laughs> อ่ะเดี๋ยวพาไปดูไม่เลิกต้นนี้
สวยมันใหญ่ไหมล่ะ
เออรวยไม่เลิกเอามาไว้ในร่มต้นใหญ่ดีจังเลย
ย้าย
ใหญ่สวยมากเลยของยายพินเอาไปตากแดดเพราะตากแดดแล้วต้นเขาจะสั้นเนี่ยจ้ะ เห็นไหมเนี่ย สวยมากเลยจ้ะ
ไม่ต้องใส่ตู้อบไหม
ใส่ก็ได้หรือไม่ใส่ก็ได้ใส่ก็ดีกว่ามั้ง
เอาไปใส่ตู้แม่นะ
เอาไปใส่ตู้อบไว้ก่อนก็ได้
เอาตู้แม่
แล้วยายพินอยากจะพาดูอันเนี้ยเห็นไหมเนี่ย ราชินีหินอ่อนน่ะ เห็นไหม ใครแต่ว่าไม้แพงราคาไม้ราคาแพงๆถึงจะสวยไม้ราคาถูกๆก็สวยก็ถมไปจ้ะเนี่ย สวยจริงจ้ะ อันเนี้ยที่ยายพินตัดกันไว้วันนั้นนะเห็นไหมเนี่ย ใครแล้วบอกว่าโหไอไอไอเนี่ยมอนเนี่ยตัดแล้วมันจะแตกช้าช้าที่
แตกแล้วแม่
เนี่ย
สองตาข้างล่างตา
เนี่ยเนี่ยเห็นไหม
แล้วหนูก็แตกในกระถาง
ได้ช้าแต่เราก็ได้จ้ะ เพลินมาก ตัดทุกวันทำทุกวันไม่สนใจหรอก อีนี้ใบเลื่อยเนื้อเยื่อต้นเล็ก อันนั้น
ไม่ไงเนี่ย
ไม่ใช่เนื้อเยื่อเหรอ ลายสวยนะเนี่ย อีนี้ไอใบเลื่อยต้นเล็กจ้ะวันนั้นยายพินก็แยกออกไปหน่อหนึ่งแทงข้างออกไป ไอ้นี่ดูประกายดาวเนี่ย
ยังได้ขายไปแล้ว
ฮะ
ก็จะได้ขายแล้ว แปลง
สวยจริงจ้ะเพลินไม่ได้เนี่ย
เนี่ยลุงเรียงรถมาจอดนะ
วันนี้ฝนตกรถเป็นโอ้โห หน้าหน้าโหดเหมือนไปโกรธใครมาเลยดูเนี่ย
มันแรงอะ มันแรง
โอ้โหหน้าโหดเนี่ย
สี่แล้ว
ไหนไหนสี่หมื่นฝ่า
นี่ไง
ไหน
เนี่ย
กี่กี่กี่ต้น
ต้นเดียว
ไปสองใบ
เนี่ยเลยนะ
เออสองบาท
ซื้อหันข้อมา สี่หมื่นห้า
สี่หมื่นห้า
อือหือ
ลดเหลือสี่หมื่นสอง
ใบละสองหมื่นกว่ากว่า
อืม
ก่อนไปแล้วห้าหมื่น
นะเอาไปผัดกับหมูได้ไหมมีกุ้งตัวใหญ่
อืม ได้ <laughs> ถ้าเป็นก้ามกุ้งก้ามกุ้งใบตั้งเท่าไหร่ก้ามกุ้งด่าง
อย่างนี้ถูกแล้วถ้าเนี่ยถ้ามังกรยังแพงอยู่ดราก้อนอะไร
เท่าไหร่
เออ
แพงไหมเท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่ใบหนึ่งอะ
กุ้งอ่ะตู้นี้ใบสามสี่พันแล้ว
แล้วมันชื่ออะไรอันเนี้ย กูก็ไปจับฮะ
หน้า กินหน้า
<coughs> ผิดหน้า คาราเมลมาเบิ้ล
อ๋อ เออพินนาคที่พินนาคที่ไอ้แจงมันพูด
อ่า แหมมองนะมันโคตรเพลิน
เออน่ะ
เท่งจริง จะไปไอ้นี่กัน ใส่ชุดชายจะไปถ่ายรูปงานวังกันไปเที่ยว
วัน
ฮะ ถ่ายได้แล้วมั้งเห็นเขาถ่ายรูปกันงานวังนารายณ์แต่งานเขาวงพระจันทร์นะสำหรับเพื่อนๆยายพินนะไม่ต้อง
อะไรนะไอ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  อะไรอะไรไอเทม
โอ้โหอันนี้ตัวเลขหรือเปล่าเนี่ยเขาบอกเศรษฐีวินสันหวยจะออกให้ดูตัวเลขและนี่มันเป็นเลขอะไรมั่งล่ะเนี่ย หนึ่งเจ็ด ก็เนี่ยเลขนะเขาบอกเขาให้ดูเวลาหวยออกอะให้มาดูใบเศรษฐีวินสัน ก็เนี่ย มิ้นดึง อะไรเนี่ยใบมันเป็นตัวเลขเลยเนี่ย จับต้องเวลาผ่าต้องจับตามข้อไม่ให้ยางโดนมือยางมันคันมาก แล้วถ้าพามาดูไอ้นี่อีกไม้ด่างเนี่ย ไอ้อะไรนะ ไอ้ ไม้ด่างอะที่มันแพงเพราะว่าเอาไว้นั่นนะมาเพาะเผาไอ้มาเพาะทลายหนึ่งเลย จันผาพม่าได้ด่างประมาณได้เผือกประมาณร้อยหนึ่งแล้วได้เขียวก็ประมาณร้อยกว่าแต่อันที่เผือกก็ทยอยตายจากไปด้วยอาการนั้นสงบจะหมดแล้ว แต่อันที่เขียวยังอยู่อันที่ด่างอยู่สวนอยู่ในสวนโกลิต้นหนึ่ง
ด่างยุ่งอยู่ในสวน
มันมันไม่ไม่งามเลยลีเนี่ย
ฮะ
เนี่ยมันมันไม่ไม่งามเลย
ถ้างามแล้วมัน
อย่างเงี้ยมันไม่งามเลยเนี่ย
ถ้ามันงามมากกันนี่แล้วมันจะไม่ด่าง
นะ
นะมันโดนแดดไปล่าสุดโดนแดดเลี้ยงแดดร้อยวัยรุ่นแดดร้อยอ่ะ
เออ
ก็มันเลยแจ้งไม่สูงไงวัยรุ่นแดดร้อยอ่ะ
เออ เออ
ถ้าถ้าเราเลี้ยงงามแล้วมันจะสูงเกินแล้วด่างลายมันจะไม่ค่อยขึ้นไง
โอ้โหวินสันแน่เนาะ
ดาวเลยไหมเนี่ย
ขายให้หนูไม่เหรอสามพัน
ได้เราแม่ลูกกันมายกเอาไปเลยเนี่ย
ไม่มีที่เก็บ
เนี่ย
ซื้อมาไม่มีที่เก็บ
อ๋อพุทธอะไรนะพุทธด่าง
อ่า
จาง ไอ้ด่างคณะกายา
มีมี มี อยู่นี่ แม่ลูกกันเงินทองกินกันความสัมพันธ์เหมือนเดิมมาเจี๊ยะอะไรเจี๊ยะสร้อยเจี๊ยะแหวนเจี๊ยะนาฬิกาแต่ส่งตีนก็ไม่เจี๊ยะ แม่ลูกกินแม่ลูกกินกังความสัมพันธ์เหมือนเดิมอ่ะปะ เห็นไหม สวยงามมากเศรษฐีวินสันตอนนี้ออกดอกแล้วเดี๋ยวจะผสมเกสรเศรษฐีวินสัน อยู่นี่กระชายอ่ะ เศรษฐีวินสันเพราะเริ่มออกดอกแล้วเดี๋ยวเจ๊พินจะพาไปดู เห็นไหมเนี่ย ไอ้นี่ก็แตกแล้วฝนตกมาเมื่อกี้เนี่ยฝนเพิ่งจะหยุดฝนตกแค่ว่าไม่ต้องทำอะไรฝนตกปุ้มปุ้มแป๊บเดียววะเนี่ย โอ้ สามสี่ดอกเลยเศรษฐีวินสันเขาบอกมันจะมีคดเศรษฐีวินสันเวลาออกดอกแล้วเขาดูหวยกันจ้ะ แต่เขาดูตรงไหนก็ไม่รู้นะ เพิ่งมีดอกเพิ่งเคยเห็นดอกเป็นเศรษฐีวินสันก็เขาเนี่ย
ไหนแล้วหนึ่งเจ็ด
นี่ไง จะแตงตามมาดูแล้วหนึ่งเจ็ดป่ะเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูตัวเลขตามใบมันเลขอะไรมั้งล่ะ
เออ
เจ็ดป่ะ
เออ เฮ้ย จริงว่ะ
เนาะ
เออเราถ่ายเน้นๆเนี่ย
ต้องถ่ายออกมาเป็นรูปเลยว่าจะขึ้นเป็นเลขอะไร
เออ
นี่แหละที่เขาดูกันเนี่ยแต่เลขเจ็ดแน่นะเลขหนึ่งเลขเจ็ด
ล่ะ เออ เอ้ยไม่แน่นะเฮ้ย
เนาะ
อืม รุม
เนี่ย เดี๋ยวชัดชัดเพื่อนเพื่อนยายพินดูนะว่าเลขอะไรดูกันเอาเลยเนี่ยแต่เลขเจ็ดอะชัดแน่เลขเลขหนึ่งเลขเจ็ด หนึ่งเจ็ดออกแน่ มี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 เอมีนาขายนามีบ้านขายบ้านมีรถขายรถอะแทงได้หนึ่งเจ็ดปะเดี๋ยวหากระชายให้ลูกสาวยายพินทำกับข้าวก่อน ขอจบคลิปไปนี้ก่อนนะคะ ฮะ อ่า สั่งดินมาเพียบเลยฝนตกแล้วไอ้นี่ไง ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไรเรื่อยๆต้นไม้มันก็จะสวยงามจ้ะ เดี๋ยวสักพักมันก็จะไปเที่ยวในเมืองไปดูเขาจัดงานวังนารายณ์กันจ้ะ อะไรครับอะไรครับ ผมมาทำหน้าดุ ไหนหน้าหน้าโกรธทำยังไงหน้าโกรธอ่ะ โกรธมากอ่ะ ตกน่าจะตกอีก รถไถลุงเจี๊ยบมา นี่จ้ะ วินสันที่ตัดกันไว้วันนั้นน่ะแดงโป๊ะไอ้ขาวเลยเห็นไหม